สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับหนึ่งในรถสปอร์ตระดับไอคอนแห่งโลกยานยนต์ Chevrolet Camaro 2025 รุ่นล่าสุดที่กลับมาด้วยดีไซน์เข้มดุดันพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและพละกำลังที่เร้าใจยิ่งกว่าเดิม หากคุณคือแฟนรถอเมริกันมัสเซิลคาร์ตัวนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Camaro 2025 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นมัสเซิลคาร์แบบสุดโฉบเฉี่ยว เส้นสายถูกออกแบบให้เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดันเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมพุ่งทะยาน กระจังหน้าถูกปรับให้มีมิติกว้างและต่ำลงเพื่อช่วยในด้านแอโรไดนามิก ส่วนด้านท้ายติดตั้ง diffuser และท่อไอเสียคู่ เพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตสุดขั้วเมื่อรวมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ทำให้ Camaro 2025 ดูแข็งแกร่งและทรงพลังเพียงแค่แรกเห็น เปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร เราจะพบกับคออกพิดแบบผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง การตกแต่งสไตล์สปอร์ตพรีเมียมมาพร้อมเบาะหนังแบบสปอร์ตที่กระชับตัว รองรับแรงสั่นสะเทือนเวลาออกตัวแรงแรงหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบใหม่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้เห็นข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งโหมดขับขี่หรือ Performance Data Recorder ที่จะบันทึกการขับขี่ของคุณแบบสมจริง พูดถึงพละกำลังบอกเลยว่า Camaro ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังตัวเลือกเครื่องยนต์ V8 สุดทรงพลังให้แรงม้าระดับกว่า 450 แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังที่ตอบสนองฉับไว ให้คุณเร่งทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้อย่างดุดันเสียงคำรามจากปลายท่อคือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆหลงรักรถคันนี้แบบถอนตัวไม่ขึ้น นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกรวมถึง Track Mode สำหรับคนที่ชอบลงสนามจริงจังระบบช่วงล่างปรับได้แบบแม่เหล็กช่วยให้รถเกาะถนนดีเยี่ยมทั้งความเร็วต่ำและสูง ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยขับ Camaro 2025 ก็จัดเต็มเช่นกันมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนในเมืองและทริปทางไกลเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจมากขึ้น โดยรวมแล้ว Chevrolet Camaro 2025 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพละกำลัง ความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำยุคสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจทุกครั้งที่แตะคันเร่ง หากคุณกำลังมองหารถมัสเซิลคาร์อเมริกันแท้ๆที่เต็มไปด้วยอารมณ์และเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร Camaro คันนี้คือตัวเลือกที่ใช่สุดๆ